เราไม่เคยบอกกับรถเลยว่าถนนเนี่ยไม่ใช่ของรถอย่างเดียวนะมันเป็นของคนเดินเท้าด้วยสิ่งที่เราไม่เคยบอกแล้วเนี่ยเรายังทำเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับรถยนต์ไปเรื่อยๆการออกแบบถนนบ้านเราฮะก็คือถูกออกแบบมาเพื่อรถยนต์เนี่ยมาเป็นระยะเวลา สี่สิบห้าสิบ ปีการทำสะพานลอยการที่เร่งระบายรถโดยที่ตามสี่แยกเนี่ยก็จะมีรถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดตรงนี้ฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นไปได้ที่คนขับรถก็จะรู้สึกว่าถนนมันเป็นของเขาอะ ถ้าเกิดถามถึงคุณภาพชีวิตคนในกทมใช่ไหมฮะว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะมีดัชนีในการวัดคุณภาพชีวิตของกทมนะฮะโดยเฉพาะวัดจากการเดินทางในเมืองนะครับอยู่ สองสาม อย่างหนึ่งก็คือต้องถามว่าการเดินทางในเมืองเนี่ยมันสะดวกไหมมันสบายไหมมันปลอดภัยไหม แล้วก็มันประหยัดไหมนะฮะต้องลองถามตัวเองกันดูด้วยนะครับว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงและตอนนี้เป็นยังไงจากไอ้หลัก สี่ห้า ข้อเนี่ยครับมันแพงมากขึ้นไหมฮะชีวิตใช่ไหมฮะมันปลอดภัยกว่าเดิมไหมมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิมไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยก็แสดงว่าคุณภาพชีวิตมันก็ต้องเรียกว่าแย่ลงครับ เวลาที่เราพูดถึงพื้นที่สาธารณะเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดถึงสวนสาธารณะแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีคำว่าสาธารณะอยู่แต่ในความเป็นจริงแล้วฮะพื้นที่สาธารณะที่มันมีมากที่สุดในเมืองเนี่ยมันคือถนนซึ่งรวมทางเท้าด้วยแต่เรา ไม่ค่อยมองถนนเป็นพื้นที่สาธารณะเรามองถนนเป็นพื้นที่ของรถยนต์เวลาเราคิดถึงถนนเนี่ยเราคิดถึงรถยนต์ก่อนพื้นที่สาธารณะคืออะไรอ่ะพื้นที่สาธารณะก็คือพื้นที่ที่คนคนทุกคนน่ะต้องมีสิทธิ์ใช้มันอย่างมีความเท่าเทียมใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เมื่อเราคิดถึงถนนปั๊บเนี่ยเราคิดถึงรถยนต์เราก็ให้พื้นที่นั้นไปกับรถยนต์ดังนั้นต่อให้คุณแก้ทางเท้ายังไงเนี่ยแต่ถนนเนี่ยยังเป็นของรถเหมือนเดิมเนี่ยก็แก้ทางเท้าไม่ได้การมีสะพานลอยเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณทำถนนเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้รถวิ่งคล่องโดยที่คนเนี่ย ต้องเดินลำบากตราบใดที่คนยังข้ามบนพื้นราบอย่างไม่สะดวกไม่ปลอดภัยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แก้ปัญหาทางเท้าเพราะคนเดินเนี่ยไม่ได้เดินฝั่งเดียวตลอดนี่ฮะเดินต้องข้ามถนนด้วย ที่มาที่สี่แยกเมเจอร์รัชโยธินในวันนี้ครับ ก็อยากจะให้ลองเปรียบเทียบกันในอดีตด้วยเนาะถ้าเกิดเราดูภาพในอดีตเราจะเห็นว่าหนึ่งเราจะเห็นว่าทางเท้าในอดีตเนี่ยมันกว้างกว่านี้เยอะมากนะฮะเอ่อหลายหลายจุดเลยนะที่กว้างแบบสามเมตรกว่าสี่เมตรนะฮะทีนี้มันเปลี่ยนไปเพราะว่าเราทำปรับสี่แยกใหม่เนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะก่อนหน้านี้สี่แยกเนี้ยจะมีสะพานข้ามแยกอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วเมื่อจะมีการสร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส ขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องปรับใหม่ ก็รื้อสะพานข้ามแยกทิ้งทำอุโมงค์ข้ามแยกแทนอุโมงค์ก็ยังไม่พอนะฮะก็ยังมีสะพานข้ามแยกตัดไปอีกนะฮะก่อนหน้านี้เองจริงๆแล้วมีคนข้ามถนนพลุกพล่านนะฮะแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าคนข้ามถนนไม่เยอะเท่าเดิมและการข้ามถนนเนี่ยก็จะใช้เวลานานมากกว่าเดิมถนนเองก็ถูกขยายก็ระบายรถเนี่ยมันจึงต้องมีแบบเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงหยุดรอนู่นรอนี่คนที่ยืนรอกลางถนนก็จะร้อนๆนะฮะก็จะเห็นว่ามีการเฉือนหัวโค้งเนี่ยเฉือนทางเท้าทิ้งเพื่อให้รถเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวคล่องโดยที่แบบ ไม่มีไฟแดงหยุดให้รถเลี้ยวซ้ายแล้วก็ยังมีการแบบว่า มีไฟเขียวรถตรงมีไฟเขียวรถเลี้ยวขวาซึ่งคนรอก็จะยืนอยู่นานอะไรเงี้ยตรงนี้ฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนขับรถอ่ะก็จะรู้สึกว่าถนนมันเป็นของเขาอ่ะใช่ไหมฮะการหยุดรถเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำไมต้องมาหยุดล่ะแล้วสุดท้ายเคสหมอกระต่ายเนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์อีกอันหนึ่งว่าว่าเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการออกแบบถนนนะ บทบาทของทางเท้าที่ดีที่มีชีวิตชีวาเนี่ยทางเท้านอกจากมีไว้ใช้เดินแล้วเนี่ย ก็ต้องมีไว้ทำกิจกรรมนะเช่นกิจกรรมเช่นอะไรกิจกรรมเช่นอ้าวเราเห็นว่ามีเด็กวิ่งเล่นกันใช่ไหมฮะเด็กๆเราคงเคยว่าเราสามารถเล่นกันบนทางเท้าได้ใช่ไหมเล่นทอยเส้นเล่นบอลลูนเล่นกันบนทางเท้าได้สุดท้ายเนี่ยทางเท้าต้องมีไว้ขายของใช่ไหมก็เป็นการส่งเสริม มีกิจกรรมขายของและส่งเสริมทางด้านของเศรษฐกิจทีนี้ถ้าเกิดจะพูดว่าทางเท้าที่มีไว้ขายของเนี่ยใช่ไหมมันเป็นการละเมิดมันเป็นการทำให้เดินเดินเดินลำบากอะไรเงี้ยนะ เราจะเห็นว่าทำไมเราเราไปเดินต่างประเทศแล้วมันมีขายของเราไม่รู้สึกอย่างนั้นล่ะใช่ไหมเราไม่รู้สึกเดินลำบากล่ะเรารู้สึกว่าโอ้มันน่าเดินจังเลยใช่ไหมไปเดินทางเท้า ที่ปารีสอย่างเงี้ยไปเดินทางเท้าที่นิวยอร์กโอ้ทำไมมันมี food truck มันมีอะไรมันดูแบบมันดูฝรั่งอะไรเงี้ยน่ะใช่ไหม มันเป็นว่าทางเท้าเขากว้างไงฮะปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มาจากการการที่เขาขายของ ปัญหามันมาจากทางเท้ามันแคบ นี่คือการที่เราบอกว่า concept ของถนนมันคืออะไรไงฮะ มันมันมากกว่าเศรษฐกิจด้วยฮะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คือค่าครองชีพก็จะถูกลงใช่ป่ะเราไม่ต้องซื้อรถมาใช้ความปลอดภัยก็มีเพราะว่ารถมันน้อยถ้าเกิดเราใช้ขนส่งมวลชนใช่ไหม เราเดินเราขี่จักรยานใช้ขนส่งมวลชนเนี่ยความปลอดภัยก็อาจจะมีมากขึ้นใช่ไหมเศรษฐกิจก็คือเราก็ประหยัดเงินใช่ไหมสุขภาพก็อาจจะดีขึ้น ถ้าเกิดถามไปว่าอยากให้ผู้สมัครผู้ว่ากทมเนี่ยถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่าแล้วเนี่ยทำอะไรเป็นอย่างแรกใช่ไหมฮะเราอยากอยากตอนนี้เลยฮะไม่ต้องเป็นผู้ว่าก็ทำได้อยากให้ผู้สมัครผู้ว่าทุกคนนะ ช่วยคุยกันนะคุยกันแบบประชุมกันอย่างเป็นทางการเลยนะรวมทั้งรวมทั้งคณะกรรมการเลือกตั้งด้วยทำยังไงให้ป้ายหาเสียงเนี่ยมันมีความมันมีความเคารพประชาชนมันมีความให้เกียรติประชาชนใช่ไหมฮะไอ้การที่ติดแบบเนี้ยแม้ว่าจะถูกกฎหมายก็ตามเนี่ยไม่ว่าใครจะป้ายเล็กป้ายใหญ่อะไรไม่สนใจฮะแต่การติดแบบเนี้ยติดกันเรี่ยราดขนาดเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยผมถือว่าเป็นการแสดงถึงออกถึงความไม่เคารพและความไม่ใส่ใจในประชาชนของคุณเองทุกวันนี้เราจะเห็นว่า มันมี tagline มีก๊อปปี้ที่แบบแต่ละคนจะมีคำว่าเปลี่ยนเข้ามาอยู่ได้เยอะใช่ไหมแสดงว่าแต่ละคนก็ต้องรู้สึกแหละว่ากรุงเทพเนี่ยมันต้องเปลี่ยน ผมก็แค่อยากจะบอกว่ากรุงเทพเปลี่ยนไปไหนไม่ได้เลย เปลี่ยนไปเป็นอะไรไม่ได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนความคิดที่มีกับถนน ถนนเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อให้คนขับรถอย่างเดียว ถนนมีไว้ให้กับคนทุกคน และไม่ได้มีไว้ใช้เดินอย่างเดียวสัญจรอย่างเดียวด้วย แต่ถนนมีไว้สำหรับเป็นพื้นที่สาธารณะต้อนรับคนทุกคนให้มาใช้งานมากที่สุด แล้วก็อยู่กับมันได้นานที่สุด แล้วก็อยู่กับมันได้อย่างมีความสุขที่สุด